สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับพี่ปอนเรากลับมากันอีกแล้วนะครับโอ้โห
ครับผมกับ Train to What the Food นะฮะ แต่ซึ่งวันนี้นะฮะ special แน่นอนนะ เพราะเรายังอยู่กันที่ On the Beach นั่นเอง ดีใจมากที่วันนี้ได้ใส่ชุดธรรมดา เพราะปกติ On the Beach คือใส่บิกินี่เดินกับชานนท์
เอาจี้ผมใส่ใส่เดี่ยว ใส่ผ้าเตี่ยวด้วย
เออใบไม้
ผ้าเตี่ยวโอเค วันนี้วันนี้ทำอะไร
ซึ่งเมนูวันนี้มันก็ต้องลิงก์กับการที่เราอยู่
เอา
On the Beach นั่นเอง
อ๋อเพราะว่าอย่าบอกนะว่าเราจะทำปลาอ่าปลาทะเลปลาเก๋าอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่อันนั้นมันธรรมดาไป
อ๋อไม่ใช่
ซึ่งวันนี้ทะเลที่เราจะทำวันนี้คือ ไม่ใช่ทะเลที่ไทย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นที่อ่าวตังก๋วย
<laughs> ที่ไหนวะ
ไม่รู้ เล่นไปก่อน
นี่เลยสไตล์ฮาวายของพี่
เล่นไป ของผมบอกได้เลยว่าเป็นเมนูสุขภาพ อาไซอิโบ
โอ้โหง่ายอีกแล้วเล่นเมนู
อ่าอ่า
safe play safe ตลอด
play safe อะไร play safe อะไร
มาทะเลเขาอุตส่าห์ออกเงินให้มาเที่ยว
เอ้า
ยังทำเมนูงอก
เวลาไปกิน เวลาไปทะเลพี่ไม่กินผลไม้สดหรือไง
งอกง่อย ไม่กิน
เอาเออก็ไม่กินก็ไม่ต้องกินทีหลังกลับแล้ว
<laughs> อาซาอิโบ
อ่ะอาซีโบ
อันนี้จะเป็น poke bowl นะครับผมซึ่งเป็นสไตล์ฮาวายนั่นเอง
อ่า ธีมของ bowl เลยแบบไม้ไม้เสิร์ฟแบบไม้แบบนี้เลยในวันนี้
ใช่เอาไว้ผูกบนหัว
ใช่ และอยากจะบอกว่ามันง่ายมาก เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เฮ้ย อ่ะมาเดี๋ยวมาเริ่มดีกว่าพี่ปอนบ้าง
แข่งกันไหมล่ะ ใครเสร็จก่อนชนะ
เอา เอาแล้วต่อยกันดีกว่ามั้ง
เฮ้ย
เอาเปล่าพี่ปอน
ไม่เอา
เอาเปล่า
เฮ้ย เบ่งเลยวะ
อันนี้อยากจะบอกคร่าวๆว่าส่วนประกอบเนี่ยที่ผมจะเอามาทำในวันนี้เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่หมดเลย ไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของวิตามินซีขับถ่ายต่างๆ ช่วยได้หมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือนี่เลยเบอร์รี่อาไซอิครับ อันนี้ก็
คล้ายๆชื่อกับอะไรนะคุ้นๆเลย
อาร์ โอ อี
<laughs>
มันก็เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เหมือนกัน อันนี้แม่งคุณประโยชน์เยอะมากอ่ะประมาณนั้นว่ากันไปครับผมมาปั่นเลยเดี๋ยวเราจะปั่นเป็นคล้ายๆสมูทตี้นะฮะ
โอเคของปอนนะฮะทำเป็นแซลมอนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไม่มีการปรุงสุกอะไรเลย
เฮ้ยกินดิบอีกอะ
ก็มันมีการเอาไปหมักก่อน
เฮ้ยมันมันใช้ไงวะพี่
ไม่รู้เรื่อง ไม่บอกหรอก
โอ้โห
ปล่อยให้งง
ไปข้างไปข้างตรงนี้เหรอพี่หรือตรงนี้
ใช่ถ่าย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่านะครับประมาณนี้ก็ไม่ได้ใช้ยากเลยทำเป็นผมผมถนัดหมดไอ้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนแรกเดี๋ยวเราจะปั่นตัวโยเกิร์ตนะครับกับนี่เลยเบอร์รี่ต่างๆนานาผมจะใส่อันนี้โหน่าจะเสิร์ฟได้สักประมาณสาม bowl เลยอันนี้ผมใช้เป็นโยเกิร์ตธรรมชาตินะ
ก็คือแซลมอนนะฮะ เราจะหั่นเป็นชิ้นนะครับผม โอเคของปอนะครับ ก็คือหั่นแซลมอนเสร็จปุ๊บเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไป marinate เนาะ หรือว่าหมักสักแป๊บหนึ่งสาเก มิริน โชยุนะฮะ เราจะมีน้ำมันงานิดนึงเพิ่มความหอม พอนสึนะครับผม ทำการคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะฮะ หมักทิ้งไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการสไลด์ตัวเอ่อ red radish ของเราเนาะ แล้วก็จะมีเอ่อจะมีแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ อะโวคาโด แล้วก็จะมีการ
ญี่ปุ่นนะครับ
เฮ้ยล้อเลียนว่ะ มีการปรุงตัวซอสนั่นเอง
<laughs> เราเล่นตัวเอง มาเมื่อเราได้ตัวโยเกิร์ตมาแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานี่เลยอันนี้นะจริงๆมันเป็นตัวมันเป็นเบอร์รี่นะแต่อันนี้เขาปั่นมาให้แล้วแล้วก็สะดวกแนะนำว่าให้ซื้อแบบนี้ใช้ได้เลยง่ายด้วยเก็บเข้าช่องฟิตเก็บได้แบบโหนานนะหลายเดือนเลยอ่ะแต่ถ้าเป็นสตรอเบอรี่เอ้ยสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อะไรวะเนี่ยลิ้นพันแต่ถ้าเป็นสตรอเบอรี่นะฮะหั่นสักหน่อยเพราะว่าเขาชิ้นใหญ่เดี๋ยวมันจะปั่นละเอียดอ่าเราหั่นเลยอันนี้เราหั่นง่ายๆให้เขาเล็กเฉยๆเนาะถ้าเราอยากกินแบบเย็นๆแล้วเราเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนก็ได้ทำเป็นกานิต้ากินก็อร่อยอยู่
ไม่ ถ้าอยากกินเย็นๆก็ทำสักสี่โมง
ไม่ใช่อันนั้นเวลาเราจะปรุงเพิ่มแค่ตัวน้ำผึ้งกับความเปรี้ยวเนี่ยได้จากเบอร์รี่อยู่แล้วเนาะแล้วเดี๋ยวพอปั่นหนึ่งรอบเสร็จปุ๊บค่อยชิมรสแล้วก็ปรุงอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เกลือเกลือนี่จะช่วยเพิ่มให้รสชาติมันครบขึ้นนะครับนิดหน่อยพอแค่นี้เลยปั่นได้เลยนะฮะ มาใช้ไงเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ
สำหรับใครที่
เฮ้ย
สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าไหนจะเข้านะฮะก็คงรู้แล้วนะว่าใครใช้เป็นใช้ไม่เป็น
ไม่ก็จะได้
เพราะรุ่นนี้นะครับเขาจะมีระบบในการที่อุ่นร้อนไปด้วย
จะมีเป็นสองเขาเรียกว่าเป็นสองโถนะฮะจะเป็นโถแก้วเก็บความร้อนนะฮะและโถเย็น สามารถปั่นไอติมก็ได้
อ่ะสำหรับลูกค้าที่อยากเลี้ยงควายนะครับเดี๋ยวผมเองครับผมผมไม่มีอะไรแล้วตอนนี้เลี้ยงควายนะฮะอ่ะลองดูนะฮะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะงงไปเลย
ไปไหนอ่ะ
ไม่ไม่นี่นี่หมายถึงอันนี้
มึงงั้นงั้น
อ่ะประมาณนี้ละเอียดแล้วนะครับผมเมื่อกี้ก็มีวินมอไซค์ขับผ่านมันห้าคัน <laughs> เออแต่อยากจะแนะนำว่าปกติแล้วที่เขาทำกันนะเขาจะใช้ผลไม้แบบแช่แข็งมันจะทำให้ไอตัวโยเกิร์ตต่างๆหรือว่าสมูทตี้เราปั่นออกมาเนี่ยมัน firm มากกว่าเดิมนะครับ
จัดจานแล้วนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ขมขมเฉยๆอะโวคาโดยังไม่ได้ปอกเลย
เฮ้ย โอ้ เสร็จแล้วเนี่ยอร่อยเลย
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาปอกกีวีปอกกีวีรอพี่ปอนสักหน่อยจะต้องให้น้องมารอตลอดถ่ายงานก็บอกว่าแล้วให้รีบ
โอ้ยไอ้สมูทตี้ปั่นทุกอย่างรวมกัน
<laughs>
โอเคนะครับในส่วนของตัวซอสนะครับเราจะใช้ truffle mayo นะฮะแล้วก็จะมีทาบาสโกนะ จัดจานแล้วนะฮะ ตักข้าวนะฮะ เฮ้ย
อะไรวะ
นี่ผมให้
อ๋อถั่วแระ
ผมให้
ถั่วแระ
พี่สาวผมทำให้
ก็ไม่รู้จักทำเองเรื่องง่ายๆแค่นี้จะต้องไปไหว้วานคนอื่นเขา
ไปเครื่องปั่น
<laughs> เรามาจัดจานกันนะฮะง่ายๆเลยอยากจะแนะนำว่าให้ไปแช่เย็นก่อนนะแบบ ช่ำๆจากนั้นนะครับวางท็อปปิ้งได้เลย อ่าประมาณนี้แล้วก็ตบด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชาวดูเป็นชาวเกาะขึ้นมาทันที
อ๋อแล้วเราก็ดูดกิน เฮ้ยเอาดีๆ อ่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองเมนูง่ายมากเอาไปทำกินเองที่บ้านได้ด้วย
ครับผม วันนี้คือเราใช้เวลากันไปน้อยมากทีมงานยังตกใจหวังจะได้
เออ
โอ ที กันแต่ไม่มีทางใช่ฮะ
<laughs> มาเดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการชิมแล้ว
วันนี้เราชิม
ชิมของตัวเองแล้วกันผมอยากกินว่ะเพราะมันน่ากินมากเลยของพี่มันดูแบบอะไรก็ไม่รู้อะ
เออ ผมไม่อยากกิน นี่อะไรนะไอเหมือนนี่แหละ
เอ่อเต้าหู้ยี้ <laughs> น้ำตกเต้าหู้ยี้
ไม่นะคือจริงๆคำแรกที่กินของไอตัวอาซาอิโบเนี่ยคือต้องกินแบบอัลมอนด์เยอะๆ
ไม่เป็นไรวันนี้ผมทานพวกถั่วไม่ค่อยได้ผมจะทานเป็นคอนเฟกแทนนะแบบนี้นะแล้วก็ตักผลไม้เข้ามาเลยแบบนี้ปุ๊บ
ทำไมถึงทานถั่วไม่ได้
ก็ผมอยากกินแค่นี้ทำไมอ่ะนี่นะนี่เลยผลไม้สมูทตี้นะครับเข้าไปเลย ชนะ
เฮ้ยยังไม่ได้ชิมของกูเลย
ชนะใครวะอร่อยเลยทำไมเชื่อพิสูจน์ไหม
จะไม่อร่อยได้ไงทุกอย่างก็คือของสดแล้วก็โยเกิร์ตเขาก็ปรุงมาอยู่แล้ว
เออกูมันอ่อน
มะนาวคือจะบีบเพื่อเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวสดชื่นไปก็ได้แต่เมื่อกี้คือเราปรุงตัวซอสให้มีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะชิมเป็นตัวแซลมอน นี่ จบ
แพ้
เสมอ
โอเคอ่ะถือว่าเสมอกัน
กระจอกทั้งคู่
ได้
โอเคฮะสำหรับวันนี้นะครับผมเราสองคนนะก็ได้รังสรรค์เมนูมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยได้ชิมกันไปแล้วก็ถือว่าเสมอกันก็
อืม อืม
สำหรับเอ่อ Trend to WhatTheFood อี พี หน้านะฮะจะเป็นที่ไหนนะฮะหรือว่าจะเป็น
อะไร
อะไรนะฮะหรือว่าลูกค้านะฮะเข้าเขาสักหน่อยเถอะครับผมขอร้อง
อย่างไร
ผมขอร้องเข้าเขาสักหน่อยเถอะก็บอกให้รับไอ้ผ้าอ้อมเด็กก็ไม่รับเราอะตัวกระเปียกเรียกนะ
ไม่ตอนแรกเขาจะให้อาหารหมามาแต่พอดีว่ามันอิ่ม
ไว้เจอกันนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ